ตะลุยร้านอร่อยงานเจดีปี สองห้าหกแปด ฝั่งพระสมุทรเจดีย์กันบ้างค่ะทุกคนค่ะ จะบอกว่าฝั่งเนี้ยร้านไม่ได้ดังนะ แต่ของอร่อยโคตรเยอะ เดินเข้างานมานะคะ เจอร้านแรกเลยค่ะเลนาโซจัดไปเลยนะคะ ถุงนี้ สามสิบเก้า บาท ใส่หมูเขย่าก่อนกินด้วยนะ อร่อยมากเดินกันต่อไปนะคะ
มาก
เข้างานไปเลยเรื่อยๆ คนเยอะมากขนาดวันธรรมดานี้เลยจ้ะฟินฟินวันนี้นะคะ มาจัดนี่เลยค่ะเปียะดูไบ อร่อยมาก คือแบบมันกรอบกรุบกรุบในปาก คือแบบเดินกันต่อไปนะคะ
ดี
ชื่นชมบรรยากาศงานวัดนะคะ โอ้โห นี่ มิวสิกทีมไอติมให้หลานอันนี้นะคะ สามสิบ บาท อร่อยจึ้งนะคะ เห็นฝั่งนี้ร้านอะไรวะคนมุงเยอะอะมาแวะร้านนี้ต่อ บวย เออ ผสมโค้กปงโค้กปั่นโซดงโซดา สี่สิบห้า บาท ใส่ผสมกับอะไรก็ได้ มีให้เลือกหลายอย่างทุกคน แต่ความตกใจคือ สี่สิบห้า บาทเยอะมาก ถังใหญ่ๆเท่าหน้ามานะคะ
ต่อมา
ป๊อปคอร์นร้านนี้มีให้เลือกหลายรสปาปีกงปาปีก้าอะไรเยอะแยะไปหมด แล้วก็ราคาดีด้วย สามถุงไม่กี่บาทเองชมบรรยากาศงานวัดกันไปต่อนะจ๊ะทุกคนค่ะ
เดินชื่นชม
ต่อมาอันนี้คือแบบจึ้งมาก ไม่รู้จักไปอยู่ไหนมา นมเหนียวมีให้เลือกหลายรสชาติ แล้วคือแบบนมเหนียวคืออะไรวะ แต่ขอน้องกินคือแบบมันอร่อยมาก คือแบบกะว่าเดี๋ยวไปต้องไปซ้ำอ่ะ อร่อยจริง อันนี้คือแนะนำมากนะคะ ร้านไหนอร่อยเม้นมานะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะคะทุกคนค่ะ ขอฝั่งพระสมุทรนะจ๊ะ